มันทาราเหนียว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไม่เจอกันนานเลยนะ วันนี้มากระทรวงศึกษาธิการนะคะ ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกำลังแถลงข่าวอยู่ค่ะ จากช่อง 9ค่ะ <laughs> จากช่อง 9พี่บาลาเขาถามว่าหนูจากไหน ป่าป่าป่าอ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ในใจค่ะ
สวัสดีจ้า
แต่ไม่ได้ อันนี้จากไหนจากไหนเนี่ย
สำนักข่าวไทยช่อง 9ค่ะ
ฮะ
สำนักข่าวไทยช่อง 9ค่ะ
ให้มาประจำหมดไหม
ไม่ได้ประจำค่ะ นานๆมาที
ทำไมวันนี้ไม่มาเนี่ยลมมาเลยพัดมา
คิดถึงท่านเลยคะ
เห็นไหมมีแต่คนคิดถึงรัฐมนตรี
ฮะ
มีแต่คนคิดถึง
เพราะว่าไม่เจอพี่เนวินก็เลยเจอพี่อุ้มดีกว่า
อ่ะเชิญมาเชิญวิศวะมา
แถลงแล้วนะคะ
ด้านนี้เลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้อย่าแปลกใจนะครับว่ารัฐมนตรีช่วยหายไปไหน